มูซังคิงกินเนื้อไหนอร่อยที่สุด มีหลายคนที่เคยไปลองชิมมูซังคิงแล้วนะคะ แต่ว่าเคยลองที่มาเลเซียหรือไม่ก็ลองจากพื้นที่ต่างๆ ส่งแบบออนไลน์มาอย่างเงี้ยแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันขมอะมันไม่ได้อร่อยจริงๆอะแล้วทำไมมันเป็นทุเรียนที่ยังราคาแพง แล้วทำไมคนจีนถึงถือว่าเป็นทุเรียนพรีเมียมขายได้ราคาสูงมาก และมีความต้องการตลาดสูงขนาดนี้ค่ะควีนโอจะบอกเลยนะคะว่าด้วยประสบการณ์ของควีนโอที่ที่บ้านมีปลูกมูซังคิง แล้วก็ลงของเราเนี่ยค่ะก็ขายมูซังคิงด้วย ถ้าเกิดว่าคนไทยกินเนี่ยจำเป็นจะต้องกินเนื้อตัดแก่จัดค่ะ เราจะไม่ได้กินแบบคนมาเลเซียนะคะ ด้วยความที่มาเลเซียเขากินแบบสุกหล่นนะคะ ก็คือรอให้ลูกมันสุกแล้วหล่นลงมาแล้วแกะเนื้อ มันก็จะเป็นทุเรียนที่สุกจัดมากๆ แล้วอาจจะเป็นแบบปลาร้าซึ่งวัฒนธรรมในการกินของเขามันเป็นแบบนั้น ธรรมชาติของมูซังคิงอะค่ะ ถ้าสุกมากเนี่ยค่ะเขาจะมีติดขมนิดๆอะค่ะ คนจีนจะถือว่าเป็นทุเรียนที่มีความซับซ้อนนะคะ มีทั้งรสชาติหวานมันเนียนขม แล้วก็จะมีความชาลิ้นเล็กน้อย แล้วก็จะมีกลิ่นแอลกอฮอล์อ่อนๆนะคะ ซึ่งคนไทยอ่ะจะไม่สามารถกินแบบนั้นได้ คนไทยจะกินแบบที่แก่จัดอะค่ะ อย่างด้านหลังของควีนโอเนี่ยค่ะมีมูซังคิงมาเยอะแยะมากมายนะคะ เวลาที่เราตัดเนี่ยจำเป็นจะต้องตัดเนื้อ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นทุเรียนพันธุ์เบา แล้วเขาจะสุกเร็ว จะไม่สามารถกินแบบกรอบนอกนุ่มในเหมือนหมอนทองได้ค่ะ ด้วยความที่เนื้อเขาจะหนาน้อยกว่าหมอนทองนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นทุเรียนพันธุ์เบาเบญจพรรณส่วนใหญ่ตัดเหมือนกระดุมเลยค่ะ เหมือนพวงมณี เหมือนสาลิกา อะไรที่เป็นทุเรียนเบญจพรรณทั้งหมดเนี่ยค่ะจะต้องตัด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วก็เอามาบ่มไว้ สองถึงสาม วันนะคะ ถ้าจะให้อร่อยจริงๆอะค่ะ จะต้องกินมูซังคิงที่สุกปลิงอะค่ะ แต่มันคงยากเนาะ ถ้าคุณไม่ใช่ชาวสวนคุณก็หาสุกปลิงยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตัดแก่จัด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ทิ้งไว้ สามถึงห้า วันเอามาบ่ม มันก็จะถึงระยะเวลาที่สุกพอดีทานสำหรับคนไทย จะไม่ขม จะไม่เละ จะไม่เป็นปลาร้า แต่จะหอมเนื้อเนียนละมุนลิ้นเลยค่ะ อย่างที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ ก็เป็นทุเรียนของบ้านควีนโอเองนะคะ กินมาหลายปีแล้ว แล้วก็อร่อยทุกปีเลยค่ะ พูดมาสักขนาดนี้หลายคนอยากชิมใช่ไหมคะ แต่ว่าควีนโอไม่ได้ขายออนไลน์อะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราตัดเนี่ยเราจะไปเหมาสวนนะคะ ตัดมายกรุ่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นแปลงใหญ่ มันจะมีปริมาณเยอะอะค่ะ ขายออนไลน์อาจจะไม่ทัน แต่ควีนโออยากจะ recommend ให้ชิมเลยค่ะ เพราะว่าคุณกินมูซังคิงไปแล้ว ลิ้นคุณจะเสีย หมายความว่าคุณอาจจะกินพันธุ์อื่นๆ ไม่อร่อยเลยก็ได้ค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ